เบิ่งพี่น้องเห็ดตับเต่าอยู่นำทาง นั่น แล้ว ดอกน้อยเพิ่นหลายแห้งพี่น้องพุ่น พุ่น ดอกน้อยย่างหลายเลย สิเอาบ่บ่าวเตี่ยมาเบิ่งนี่มาแล้วจ้าพี่น้องมาแล้วมาแล้ว พ่อเห็ดขม หมู่หนึ่งงามๆเลยค่ะ งามๆเลยพี่น้อง สาวนางขออนุญาตเก็บก่อนเด้อค่ะเดี๋ยวสิตัดขาที่หลังเด้อจ้ะเพราะว่าสาวนางทายเองมื้อนี้ จ้ะ สวยๆเลยจ้ะ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว เห็ดขมออกใหม่เด้อจ้ะ แต่บ่รู้ว่าสิหน่อยสิหลายซ้ำใด ต้องหาไปเรื่อยๆก่อนค่ะ
แยกทางกันหากับสาวนาง ว่าเห็ดมันน้อยย่านบ่ได้คลิปให้พี่น้องเบิ่ง ฮอดแล้วครับบัดนี้ นี่นี่เห็ดขม เดี๋ยวสิเก็บออกไปเลยให้สาวนางเพิ่นตัดขา มันก่อนสิหาเบิ่งไปเรื่อยๆกันว่าสิได้พอได้ต้มบ่ ดอกงามอยู่กันเว้าเรื่องดอกงามน่ะมันหักน้อย
ดอกกำลังพอดีเลย นี่นี่ ดอกพอดีเลยแม่ แมน ดอกงามๆเลยพอดีพอดี หาดีๆ พ่อแม่น พ่อ เอฟ ซี ว่าหันเพิ่นว่า เขาเจ้าได้ออกไปมีแต่ดอกงามๆเหรอแม่ เห็น เอฟ ซี อยู่ว่างหันนี่เพิ่นบอกอยู่พอเตียกับพ่อคือกันพี่น้องงามๆอู้ยสาวนางเกือบเหยียบนี่
อ่านี่ เหยียบเลยเอาตัดขาเอา
นี่นี่ดอกนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตัด เดี๋ยวค่อยไปหาโฮมนางตัดขา เก็บก่อนมาเตี่ย อืมนั่นน้อง
โอ้นี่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 
นั่นนั่นนั่น
หากระบุเบิด
หาพ่อมือหาดีๆใจเย็นๆ
โอ้เพิ่นว่าเพิ่นได้แต่ดอกจังซี่ล่ะ
แม่นเห็น เอฟ ซี อยู่นำทางว่าหันนี่ เพิ่นบอกว่าเขาเจ้าได้ดอกพอดีพอดีมื้อนี้เพิ่นว่า สาวนางก็เลยเข้ามาเบิ่งจะดอกแหล่ๆม่วงๆเลยค่ะมื้อนี้ นี่ ขมออกใหม่เด้อค่ะ
เห็ดตับเต่าก็ดอกน้อยๆอย่าเกิดอย่าเกิด แต่ว่าฝนบ่ตกมาใส่ ดอกซ้ำนี่แหละพี่น้อง รอแต่ฝนอย่างเดียว เหมือนแบบแห้งๆมาสมบูรณ์ แต่ว่าฮ้อนเอาฮ้อนเอาเด้อพี่น้องมื้อนี้ ฝนที่ตกนี่มื้อแลงนี่ก็บ่จับ
เบิ่งพี่น้องเห็ดตับเต่าอยู่นำทาง นั่น แล้ว งามคักพี่น้องสามดอกจ้า สามดอกติดกันจ้ะ งามๆเลย มาแล้วพี่น้องมาแล้วไปลุยกับสาวนางไปต่ออีกจ้าเห็ดขมกับงามๆอยู่ค่ะนี่ เอาเห็ดตับเต่าแล้วก็มาเอาเห็ดขมจ้าบัดนี้ โอ้ย หัวกระลุดไว้ จักออกจังใดเห็ดก็ได้ ออกบ่ทั่วออกเป็นหมองเป็น เบิ่งเบิ่งมันได้บ่
เบิ่งทำขี้เบิ่ง
โอ้ย อ่อนแล้วบ้าเตี้ย อ่อนแล้ว
มาเบิ่งเบิ่งกันนะ
บ่ได้บ่ได้ อ่ะ
โอ้
เละแล้ว
ถมไว้ถมไว้
บ่ได้ดอก เห็ดตับเต่าหมู่หนึ่งจ้ะแต่ว่า จักสิเอาบ่เอาเดี๋ยวเบิ่งก่อน ให้บ่าวเตี้ยเพิ่นมาเบิ่งก่อน ดอกน้อยเพิ่นหลายแห้งพี่น้องพุ่น พุ่น
เฮ้ย
ดอกน้อยย่างหลายเลย สิเอาบ่บ่าวเตี้ยมาเบิ่งนี่
มา
หม่องที่เคยได้นี่แหละพุ่น
บ่เอาดอกบ่เอาดอก
เต็มเลยพุ่นแต่ตัวนี้สิได้ตัวนั้นดิ
นี่เอาแต่ดอกนี่ เออเอาแต่ดอกนี่ก็ดอกอันนั้นยังไปแตะเด้อ
เฮาสิแตะเพิ่นแล้วนั่น ถ้าเฮาไปแตะดอกนั่นสิถือกันหมดเด้
บ่บ่บ่
เท่านั้นท่านเอาดอกเนาะสั่น
เอาเอาเอาไป
เฮ้
จำได้บ่ล่ะ
ได้ นี่พี่น้องก็สิเอาก็เบิ่งเสียดายเพิ่นมื้ออื่นจังมาเอาเนาะ เห็ดขมดอกนึงค่ะพี่น้อง เกิดห่างแห้งจ้ะเห็ดเที่ยวนี้ เห็ดรอบนี้เกิดห่างแห้ง อีกดอกนึงจ้า งามเลยค่ะ มีบอ มีบอบาเตี่ยทั้งนั้น ออกแบบใดดอกออกบ่หลายค่ะพี่น้องบ่เป็นหมู่เป็นพวก มองละดอกสองดอกค่ะ เห็ดออกใหม่อยู่แต่ว่าแห่งบ่หลาย เห็ดขม เห็ดขมน้อย มองละสามสี่ดอกบ่หลาย ได้เห็ดตับเต่าบ่ ขมอีกสองดอกจ้ะ ดอกนึงค่ะพี่น้อง ดอกนึงจ้าเห็ดขม พี่น้องเห็ดหายากแห้งค่ะ ตับเต่าค่ะพี่น้อง เห็ดขม ที่ดอกจ้ะนี่มัง
เป็นใจเห็นดอกหน่อย เนี่ย
เห็ดขมก็ต้องเบิ่งบักอย่างดีเลยจังเห็น
เอานี่ตับเต่า อืมตับเต่าหน่อย
<laughs> เป็นตาหายากเนาะ
นี่นี่นี่เห็ดผมดอกนึง เดี๋ยวเด้อ พอเห็ดตับเต่าหน่อยดอกนึงพี่น้อง คือแบบแห้งๆคือกันเหรอนี่ก็ได้ คือแบบแห้งๆเลย หักไปขึ้นกันเอาไปขึ้นกัน เบิ่งบรรยากาศในป่ามื้อนี้เงียบครับ
เห็ดขมค่ะพี่น้อง เห็ดขมค่ะพี่น้อง สามดอกค่ะ ดอกบัวใหญ่เลยค่ะพี่น้องเห็ดแดงค่ะ เห็ดแดงดอกบัวใหญ่ สองดอกค่ะพี่น้อง เก็บเล็กผสมน้อยจ้ามื้อนี้ เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆ ดอกนี้ค่ะพี่น้องงาม จ้ะ ดอกนี้จ้ะ สองดอกค่ะพี่น้อง ดอกเป็นก็สิประมาณนี้แหละค่ะมื้อนี้ เห็ดออกมาอยู่แต่ว่าแห่งบ่หลายค่ะ ป่าแห้งแห้งพี่น้องฝนบ่ตก แต่ฝนตกเพิ่นสิออกหลายกว่านี้อยู่จ้ะ อันนี้ฝนบ่ตกป่าก็แห้ง สองดอกค่ะอยู่หัวไม้ ก็อีกแล้วจ้ะสองดอก ตัวนั้นดอกหนึ่งบ่เอา บ่เตี๋ยเราไปหาสับน้องใหม่ ได้บ่ ฮะ ได้น้องใหม่บ่ ผมอีกแล้วจ้า เห็นดอกนึงจ้ะ ดอกห่างแห้งจ้ะพี่น้อง พอดอกหนึ่งแล้วก็ย่างจนว่าจังพออีกดอกหนึ่ง ลุงบ่าวเตี๋ยวเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง
เอาไหว
เฮ็ดหยังบ่าวเตี๋ยว
เอาไหวไปเฮ็ดแล้วตากผ้า
อืม
คุณ ยาวอยู่ดิ ไหวปลา ไหวปลาไหวปลาทำบ่ใหญ่ดอกเที่ยวบ่ใหญ่
จ้ามาเบิ่งผลงานของสาวนางจ้าบัดนี้ จ้า ได้ทั้งเห็ดตับเต่าได้ทั้งเห็ดขมจ้าแต่ว่าบ่หลาย
บ่หลาย
แมนอย่างละน้อย ปลามันแห้งค่ะพี่น้องเห็ดเลยออกบ่หลายฝนบ่ตกมาเนาะ นี่จ้าก็ได้แกงได้ต้มอยู่จ้า สาวนางก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อค่ะ ที่ส่งมาเป็นกำลังใจให้สาวนาง สาวนางก็สิพยายามหาคลิปใหม่ๆมาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเรื่อยๆจ้า สำหรับคลิปนี้ ลาพี่ลาน้องไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า